กราบสวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสุ่มผลปีศาจเหมือนเดิมนะครับ ที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานหลายวันเลยนะครับ ทุกคนน่าจะคิดถึงผมมากเลยครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มผลปีศาจกับ น้อง ชายกันสองคนเลยนะครับ ก็ไปดูว่าจะได้ผลดีๆ หรือผลเกลือนะครับ ก็อย่าลืมติดตามรับชมด้วยนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ มานะครับทุกคนนี้ก็จะไปดูว่าผลแรกจะออกเป็นผลอะไรนะครับ ก็ไปดูกันเลย มาเตรียมสุ่มเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมสุ่ม ก็ จะไปกดสุ่มเลยนะครับ กดไปเลยนะครับ ไม่ต้องมีทรงมีสูตรเลยนะครับ กดไปซื้อไปเลยนะครับ ก็จะมาลุ้นดูว่าจะได้ผลอะไรนะ มาเลยมาเลยเร็วๆรีบสุ่มมาก็จะมา ดูกันเลยนะครับว่าผล มันได้ผลบาร์กี้นะครับ ก็ น้องอีกคนก็ได้ผล เพชรนะครับ ก็ผมกากกว่า ผลเพชรน่าจะดีกว่านะครับ ก็ มีประมาณนี้นะครับ ผล แรก ก็ มีจะมีประมาณนี้เกลือ อย่างเกลือเลยนะครับ ก็รอดู การสุ่มผลที่สองเลยนะครับ ก็มาต่อจากผลแรกที่สุ่มไปแล้วนะครับ ก็มาดูว่าผลครั้งที่สองนี้ก็จะได้ผลอะไรนะครับ ก็ไปสุ่มกันเลยนะ กด ไปแบบไม่ต้องมีสูตรอะไรเลยนะ ว่ามาดูว่าผมจะได้ผลอะไร ไปดูกันเลย ก็มาดู เปิดออกมาก็จะเป็นผลสปินนะครับ กับผล ปีก ผล สุ่มครั้งนี้อย่างเกลือเลยนะครับ ก็ดู เกลือมาก ก็จะเก็บไว้ลงดันดิเอาไว้ลงดัน ก็ไม่รู้จะเอาไว้ทำอะไร เอาไว้ลงดัน เก็บเงินม่วงแบบนี้เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็รอต่อดูผลที่สามเลยนะครับ ก็มาต่อจากการสุ่มผลครั้งที่สามเลยนะครับ ก็ จะไปสุ่มผลครั้งนี้ ไม่รู้ว่าจะได้ผลอะไรนะ ขอผลดีๆหน่อยครับ ได้แต่ผลเกลือๆไม่รู้ ขอผลดีๆหน่อย อย่างน้อยก็ได้ผลดีๆก็ยังดี ก็มาดูเลยนะครับว่าจะได้ผลอะไร เปิดออกมาเป็นผลน้ำแข็งนะครับ ผลน้ำแข็งกับผลทราย ผลน้ำแข็งก็เป็นผลที่ดีอยู่นะครับ ก็ดีอยู่ เอาไว้ พี วี พี มันดีอยู่ เอาไปทำตื่นนั้นอย่างดีเลยผลน้ำแข็ง ก็จะมีประมาณนี้นะ ก็ไปดูผลที่สี่เลยนะครับ ต่อการสุ่มผลที่สี่เลยนะครับ ก็ผมก็จะย้ายมาสุ่มที่โลกสามดูนะครับว่า สุ่มอยู่โลกสามกับโลกสองอันไหนมันจะดีกว่ากันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าดวงสุ่มตรงไหนมันจะดีหรือไม่ดี ก็ เดินแบบเท่ๆไปสุ่มเลยนะครับ ก็มาดูเลยนะครับ ว่าจะได้ผลอะไร ก็กดซื้อไปเลยนะ กด ซื้อไปเลย พอซื้อเสร็จก็เดินมาดูผลเหมือนเดิม ก็เอาผลออกมาก็ได้ผล สโมเกอร์กับผลบาร์กี้เหมือนเดิมก็เกลือเหมือนเดิมก็ผลสโมเกอร์มันก็ดีอยู่นะครับ คนที่เล่นแรกๆมันก็ดีอยู่ ฟาร์มดีอยู่นะ มันเป็นสายโลเกียก็ดีอยู่ ก็มีจะประมาณนี้เลยนะครับ ก็โอเคครับ ก็มาต่อการสุ่มครั้งที่ห้ากันอีก เหมือนเดิมกันนะครับ ก็จะมาสุ่มดูเหมือนเดิม ก็รอดูเลยนะครับ ก็ดูดิ เอาทำไม ตัวเป็นอย่างนั้น ก็ไม่รู้ก็จะเป็นอย่างนั้น ก็มันจะเป็นบั๊กแบบนี้ตลอดเลยนะครับ ก็เราจะไปสุ่มผลกันเลยนะครับ มามามาสุ่มผลกัน เดินไปแบบนี้ก็สุ่มไปเลยนะครับ ไม่รู้จะได้เกลือหรือ ได้แบบผลดีๆก็ไม่รู้เราไปดูกันเลยนะครับ เปิดมาก็ได้ผลเป็นผลวิญญาณนะครับ ผลของบรูคนะครับ ก็เกลือนะครับ ไม่เอาดีกว่าจะไม่เก็บไว้นะ สุ่มมายังไม่ได้ผลดีๆเลยนะครับ ก็ไปดู การสุ่มต่อไปเลยนะ ก็มาต่อกับการสุ่มผลเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ผลนี้ก็เป็นผล การสุ่มครั้งที่หกเลยนะครับ ก็จะจัดไปเลยนะครับ ไปสุ่มกันเลย ผมมาคนเดียวอ้อผมมาดูว่าผมมาสุ่มคนเดียวแล้วผมจะได้ผลดีๆหรือผลเกลือนะครับ มาดูกันเลย ก็จะจ่ายเหมือนเดิมเลยนะครับ จะมีประมาณนี้ก็กดสุ่มไปเลย ไม่ต้องมีสูตรอะไรทั้งนั้นก็สุ่มไปเลย ทำไมไม่ออกผลดีๆหน่อย อยากได้ผลดีๆแต่มันไม่ออก ได้แต่ผลเกลือเอาผลได้ผลน้ำแข็ง ผลน้ำแข็งก็ถือว่าดีอยู่นะครับ มันก็ดีอยู่แต่ถ้าเอาไปทำตื่นอะทำตื่นอะมันจะแรงมาก ผลน้ำแข็ง เก็บไม่ได้ผมไม่มีที่เก็บกระเป๋า เหมือนเดิมก็เก็บไม่ได้ ผมก็จะเอาทิ้งไว้นี้อะไรนะครับ ไม่เป็นไร มันก็ดีอยู่ผลนี้ คลิปก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยครับ ผมไม่มีคลิปจะลง เลยผมจะมาทำคลิปประมาณนี้แหละนะครับ ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไร ผมก็มาสุ่มผลให้ทุกคนได้ดู ก็จะมีสุ่มประมาณนี้แหละนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วย ไปละไม่มีคลิปอะไรจะลงไปละ